ค่ะเอ่อแต่ทำไมถึงชอบแต่งรถค่ะ
มันเป็นความชอบ ส่วนบุคคลนะครับ บางคนเขาก็ว่าแต่งไปทำไมค่าเที่ยวก็เท่าเดิม แต่ของผมว่าผมแต่งแล้วมันมีความสุขครับในการเราในการที่เราขับรถ ไป ทำงานครับ
อ๋อแล้วเสี่ยฟิล์มอะค่ะใช้งบประมาณเท่าไหร่คะในการทำรถแต่ละคันค่ะแต่งรถแต่ละคันเริ่มจากรถแห่เลยค่ะ
แต่ง รถแห่ก็ รถแห่ก็ตกอยู่ประมาณห้าล้านครับ รวม
คันละใช่ไหมคะหรือว่า
ครับรวมรวมทั้งแต่งด้วยทั้งรถด้วย
อืม
ชุดเครื่องเสียงด้วย
สวัสดีค่ะพบกับรายการ ไทยแลนด์บัสซิ่ง เป็นรายการสำหรับคนที่รักรถบัสและรถบรรทุกนะคะ
ช่วงที่หนึ่ง ช่วงชวนชม สนับสนุนโดย รถแห่เถ้าแก่น้อยโคราชไลท์แอนด์ซาวด์ ติดต่องานแสดง ศูนย์แปดเจ็ดสองห้าห้าเก้าหกสองหนึ่ง
วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาพบกับเถ้าแก่น้อยเมืองโคราชนั่นก็คือเสี่ยฟิล์มรติพงษ์อยู่เย็นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินก็ต้องรบกวนเสี่ยฟิล์มนะคะ พาชมอาณาจักรรถด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นหกล้อ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ ลากลูกนะครับ กระบะดำดินก็จะมี ชุดแต่งก็คือเราจะแปลงหน้าเป็นหน้าจิก้า ชุดแต่งพวกชุดไฟเราจะทำมาจากร้านสมชายโทโบบ้านหลวงครับนครปฐม ครับก็จะเป็น จะมีชุด ราวไฟขากระจกแล้วก็บังฝุ่นนะที่ทำมาจากร้านสมชายแล้วก็ จะมีพวกท่อ ครับประมาณนี้ครับครับอันนี้ก็จะเป็นรถแห่เถ้าแก่น้อยหน่วยหน่วยที่หนึ่งนะครับจะเป็นอ่าสีส้ม อ่าคันนี้ก็จะทำเครื่องเสียงจากเอกซาวชัยภูมินะครับแล้วก็ชุด ชุดโครงบัสเราจะต่อเองอยู่ที่บ้านครับ แต่ว่าชุดชุดไฟชุดไฟชุด ราวไฟนี่เราทำมาจากร้านสมชายโทโบนะครับอ่านครปฐมเหมือนกันนะครับเหมือนกับกับ รถหกล้อครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นรถแห่เถ้าแก่น้อยหน่วยที่สองนะครับอ่าจะเป็นต่อมาจากอู่ประกรณ์อู่บัสประกรณ์นะครับอ่าแล้วก็ ชุดเครื่องเสียงก็จะมาจากของของเอกซาวครับอ่าแล้วก็ชุดพวกชุดไฟชุดขากระจกอ่าผมทำมาจากร้านสมชายโทโบนะครับบ้านบ้านหลวงเหมือนกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นอ่าล็อกกี้ รถคันแรกของที่บ้านนะครับคันนี้ ชุดกระบะชุดอะไรผมจะทำเองอยู่ที่ บ้านหมดเลยอ่าแต่แต่แต่ชุดแต่งจะเป็นของสมชายนะครับพวกไฟพวกอะไรเป็นของสมชายแต่ว่าชุดภายใน วี พี กับพวกระบบไฟจะเป็นของช่างบอมสายลำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิบล้อแม่เดี่ยว เครื่อง หก เอช เค สองหกศูนย์ ครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยฟิล์มมากๆนะคะ
ครับผม
ที่พาชมรถสวยๆนะคะ ค่ะพบกับช่วงที่สองนะคะก็คือช่วงจับเข่าคุยนะคะสนับสนุนโดยบริษัทโรงสีโชคเจริญไพบูลย์จำกัดนะคะจังหวัดมหาสารคามค่ะรับซื้อข้าวเปลือกทุกชนิดนะคะจำหน่ายข้าวสารรำปลายข้าวคุณภาพดีนะคะสนใจติดต่อสอบถามนะคะได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด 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 สี่ สี่ เจ็ด สี่ ค่ะ ค่ะก็จะขอสอบถามเสี่ยฟิล์มนะคะว่าตอนนี้นะคะเสี่ยฟิล์มทำอะไรอยู่บ้างคะ
ครับตอนนี้ก็ทำงานครับทำธุรกิจที่บ้านครับอืม
ค่ะแล้วตอนนี้เอ่อเสี่ยฟิล์มมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนคะ
มีทั้งหมดสามคนครับผมผมเป็นคนโต
อ๋อค่ะ ค่ะมิ้นท์นะคะอยากทราบว่าบริษัทนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ก็ตอนนี้ผมมารับช่วงต่อจากทางคุณพ่อกับคุณแม่ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้นะคะเสี่ยฟิล์มมีรถทั้งหมดกี่คันคะเห็นรถเยอะมากเลย
ตอนนี้น่าจะสามสิบกว่าคันแล้วครับ
มีรถอะไรบ้างคะ
หนึ่งอ่าจะมีรถแห่สองคันครับแล้วก็จะเป็นรถสิบล้อประมาณสิบสิบคันหกล้อหกคันแล้วก็จะเป็นแมคโครสิบคันครับแล้วก็ชุดรถเกียร์รถหดอีกสองชุดครับอย่างละสี่คัน
อืม ค่ะเอ่อแต่ทำไมถึงชอบแต่งรถค่ะ
มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับบางคนเขาก็ว่าแต่งไปทำไมค่าเที่ยวก็เท่าเดิมแต่ของผมว่าผมแต่งแล้วมันมีความสุขครับในการเราในการที่เราขับรถไปทำงานครับ
อ๋อแล้วเสี่ยฟิล์มอะค่ะใช้งบประมาณเท่าไหร่คะในการทำรถแต่ละคันค่ะแต่งรถแต่ละคันเริ่มจากรถแห่เลยค่ะ
แต่ง รถแห่ก็รถแห่ก็ตกอยู่ประมาณห้าล้านครับรวม
คันละใช่ไหมคะหรือว่า
ครับ รวมรวมทั้งแต่งด้วยทั้งรถด้วยชุดเครื่องเสียงด้วย
อืม แล้วรถบรรทุกล่ะคะ
รถบรรทุกก็เฉพาะของแต่งนี้ก็จะอยู่ประมาณสองแสนครับแล้วแต่ทีนี้ก็จะแล้วแต่รุ่นรถว่าเราซื้อรุ่นอะไรมาก็
อ๋อ
แม่ลูกก็น่าจะตกเกือบห้าล้านเหมือนกันครับ
Wow.
แล้ว
สี่ล้านกว่า
การบริหารจัดการบริษัทของเสี่ยฟิล์มค่ะเอ่อมีการจัดการยังไงคะ
ก็ไม่ยากครับเราหนึ่งเราได้ลูกน้องที่ดีขยันและตรงต่อเวลาแล้วก็เราสามารถทำงานส่งให้ลูกค้าได้ทันตามกำหนดครับ
ค่ะเสี่ยฟิล์มรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อไหมคะกับการที่แบบว่ามีความรับผิดชอบเยอะๆแบบนี้ในขณะที่อายุยังน้อยอะค่ะ
มันก็มีบ้างครับเวลาเราทำงานไม่ได้ตามเป้าอ่ามันก็มีบ้างเครียดบ้างท้อบ้างอย่างลูกน้องอ่าทำงานไม่ไม่ไม่เข้าเป้าเราอะไรประมาณเนี้ยครับมันก็มีบ้างแต่ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับพอรับได้ครับ
ค่ะแนวคิดในการทำงานของเสี่ยฟิล์มเป็นแบบไหนคะ
ก็แนวคิดของผมก็คือเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็เราก็พยายามทำให้เสร็จตามเป้าหมายตามที่ลูกค้าต้องการให้เร็วที่สุดครับ
แล้วเสี่ยฟิล์มเคยโดนเอาเปรียบไหมคะอย่างเช่นเอ่อโดนตัดราคาหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
มันวงการที่ผมทำอยู่วงการดินเนี่ยมันมันมีกันทุกที่ครับ ที่ว่าเรื่องตัดราคาโดนโดนกันประจำครับอยู่ที่ว่าใครจะรับราคาได้เท่าไรเท่าไรครับ
อืม แล้วรถแห่ล่ะคะมีตัดราคามีอะไรอย่างนี้
มีมีเหมือนกันครับรถแห่ก็มีเหมือนกันครับก็อยู่ที่ว่าเราจะรับเรทที่ อ่า ที่เขาจ้างเราเนี่ยเสนอมาเนี่ยไหวไหวหรือเปล่าถ้าเรารับได้เราก็ทำได้ครับถ้าใครรับไม่ได้ก็ ก็ปล่อยให้เขาทำไปถ้าเรารับไม่ได้ครับ
อ๋อ ความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยฟิล์มกับลูกน้องอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ของผมก็จะจะอยู่กันแบบพี่น้องครับไม่ไม่ไม่ใช่อ่าลูกน้องกับเถ้าแก่จะอยู่กันแบบ อ่าลูกพี่ลูกน้องกันคือว่าเรามีอะไรเราคุยกันได้หมดทุกอย่างอ่าเราจะไม่ปิดบังแล้วก็ ทำงานกันแบบสบายๆครับดีกว่าที่จะมาเป็น อ่าเจ้านายกับลูกน้องครับ
ค่ะเสี่ยฟิล์มอยากฝากอะไรถึงกับคนที่อยากประสบความสำเร็จแบบเสี่ยฟิล์มไหมคะ
ก็เราก็ต้องมีความขยันครับมีความขยันแล้วก็ อ่าฝันไว้เราต้องลงมือทำไม่ใช่ว่าฝันไว้แล้วเราฝันลมๆแล้งๆเราต้องลงมือทำมันถึงจะประสบความสำเร็จครับมีอย่างเดียวเลยที่ อยากฝากไว้คือขยันครับอย่า อย่าท้อกับงานที่เราทำครับ
ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยฟิล์มมากๆนะคะที่พามาชมนะคะแล้วก็เปิดโอกาสนะคะให้ทางรายการของเรานะคะได้มาถ่ายทำ
ครับ
นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ไทยแลนด์บัสซิ่ง